ติง
มันหวังได้ด้วยเหรอวะไอ้ส้นตีนนะ
อย่าหวังพี่เฟิร์กอย่าหวังติดยากพี่
ไม่กูไม่ใช่แล้วนะ
ลองลองตีของใต้สะพานนะครับพี่แจ็คเหมือนเห็นเขาเปิดให้ตี
ตีไม่ได้ อืม เป็นเพราะเราเตรียมของมาเยอะหรือเปล่า
ไม่ชัวร์เลยครับพี่อันนี้
ว่ามันไม่ได้ใส่เปอร์เซ็นต์มาหรือเปล่าวะ
ไม่เหมือนเหมือนยังไม่มีใครตีติดเลยป่ะเป็นอ่ะ
ก็ไม่ใช่แล้วนะ เนี่ยผู้หญิงตีติด
ฮะ โอ้
อ่ะพี่พี่ไม่ใช่ครับหนูตีสวิตช์
ฮะตีวิทเบส
อืมก็ติดจริงเหรอ
พี่เลี้ยงเนี่ย เนี่ยพี่เลี้ยงแมวสองอัน ไม่คอสักหนึ่งเลยค่ะ
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวไปรอเขาปรับเปอร์เซ็นต์นะเขาบอกจะปรับเปอร์เซ็นต์
ผมว่างานนี้ต้องสุดซอยพี่
ซอยอ่ะ
เนี่ยพี่แจ็คคนที่พี่ให้ดูแลอยู่นี่
ไหน
นะครับพี่อยู่หน้าตัวครับ คือสนิทกับผมเลยครับคนเนี้ยตอนนี้
อ่าไหนเรียกมาคุยดูดิ
ครับ ครับ เราพี่
เดี๋ยวเพื่อน
ใช่เหรอเพื่อนรู้จักพี่ชายเราด้วยเหรอ
พี่ชายนายผมแดงใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับคนนี้ครับเพื่อนพี่เหรอ
แล้วทำไมเราจะไม่รู้จักพี่นายเราเจอกันออกจะบ่อย
อ้าวใช่เหรอ
เอ้าเป็นตำรวจแล้วเหรอ
ใช่หนูมาเป็นตำรวจอาสาครับ
ไปแก๊งอะครับ
ก็อืมอืมมันไม่ค่อยมีใครเข้ามาครับก็เลยหาอะไรทำแก้เบื่อ
ขอปาไหว้โต๊ะก่อนนะ เผื่อจะติด
นาย
ต้องหากโปโลบอกว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดเมดบ้างเบื่อดูเบื่อชุดตำรวจแล้ว
พี่จู
มีด้วยเหรอครับ
ใช่ครับไม่มีครับพี่จูเขาปั่นไปเรื่อย
น่าสนใจ เมดนางพญาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่หนูไม่มีพี่จูแก้วไปเรื่อย
อ่าบอสดูว่าอันนี้ตำรวจอะบอส
เอ้ยเฮียเลยจู
โปโลมันส่งมาให้ผม
แปนะ
โปโลมันส่งมาให้ผม
ไอพี่อ่ะพี่จูนั่นแหละทำคนเดียวผม ดูเพราะพี่อ่ะ
พี่จูอะตัวดีเลยอันเนี้ย
เป็นตำรวจสนุกไหมนี่เพื่อน
นี่หมายถึงตำรวจไหนโปโลหมายถึงตำรวจไหนนะ
ว่าหมดแล้วสปริงหมดแล้ว
ตำรวจตำรวจ จับโจรนี่แหละ
อ๋อ ถึงว่าทำไมเดี๋ยวนี้ตำรวจเข้าเวรบ่อย
โอ้
ใช่
ลูกปลานี่เอง
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวมีข้าวอาบน้ำแล้วใช่ปะ
กินข้าวอาบน้ำแล้วค่ะ
เอ้ย
สปริงหมดแล้ว
หมดแล้วพี่ผมให้พี่ไปหมดแล้ว
เอาของกันไปเลย ได้เลย
อ่าสองเจ็ดเก้าพี่
เหมือนที่นายบอกว่านายมีอะไรจะพูดเหรอ
อะไรนะเพื่อน
นายมีอะไรจะพูดเหรอ
ไอ้คิดถึงเพื่อนนี่แหละเรียกมาคุย
ไม่ใช่ละกัน
อ้าวจริง ครับโป
แต่พี่จบอลพี่พูดเองตั้งแต่แรกแหละ
ตัวทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะไปเปลี่ยนหน้ามาใหม่ไปทำเหรอ
อ๋อพี่ พี่
ดู
อาบแดดเดี๋ยวนะ
ดูขอจูบาเลยพี่
ไม่มี เห็นมีคนฟาร์มแม่
ตีมนานไปแล้วมันติดเลย ตี ทำดาบเลย
อ่าเป็นไงบ้างคะเห็นช่วงนี้วุ่นๆดิ
นี่แหละเพื่อนพี่ชายกลับมาก็รันเต็มระบบเลยรอบนี้
เอาเลยดิ
ใช่
ดีป่ะ
ตีไปกี่ชุดวะเงินแดงเหลือล้านโหบ้า
นายไม่คุยกับพี่นายหรอเพื่อน นายพี่พี่นาย
พี่เราเราตีเซมผม ดีแล้วเพื่อน อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อยู่ด้วยกันตลอดเวลา นายไปอยู่ด้วยกันตอนไหนเราเพิ่งเห็นพี่นายเองนะ
ใช่ไหมครับพี่พี่แจ็คพี่แจ็คครับพี่
อะไรของมึงไอสัตว์
นั่นแหละเพื่อน
แจ็คเอาเดดเดดคอยกับ
ชิว
เดดโกไปไหมครับ เหรียญเออ
เก็บไว้
นี่ครับ ไม่ได้เลยครับ
ดีนะโรดีนะดีนะ
ๆครับครับพี่
ดีๆนะดีๆนะ
ได้ได้
อะไร
คนที่ เดี๋ยวขอดูชุดก่อนแป๊บนึงนะ โอ้โห เต็มคำเลยนี่หว่า เต็มคำเลยนี่หว่า จริงเหรอครับอันนี้รูปจริงเหรอ
ก็มีแบบเต้นด้วยนะ
อ่ะคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับรูปจริงเหรอ
เพื่อน
พี่จูบอย
รูปจริงไหมเพื่อน
ไม่ไม่จริง
อืม
มาแล้ว
ไม่เสียดายละ
มามามา
ลั่นให้เลยเหรอครับ ทำไมลั่นจัง
คงไม่ลั่นเท่านายหรอกเพื่อนนายลั่นกว่า
เสียดาว อยากเห็นเสียดาวอะเพื่อน
ชุดนี้เอ๊ะตำรวจประเทศอะไรวะจูวอน
อันนี้ไม่รู้ประเทศอะไรแต่ที่เรารู้
เข้าเวรบ่อยปะ
ตำรวจคนนี้รู้สึกว่าเต้นเก่งด้วยนะโปโลนี่ดู
เต้นเก่งด้วยเหรอ
ก็คือเอาง่ายๆโปโล save คลิปเก็บไว้อะ
เฮ้ย
ก็คือเอาไว้
เฮ้ย
พี่จิวอน
ดูอะ
พี่จูวอนอะไรติดหน้าขาว
พี่จิวอนขอดู
สถานีไหนวะไอ้โปโล
สถานีตำรวจโฮปทาวน์ครับพี่คนนี้
ใช่เหรอ โฮปทาวน์มีตำรวจทรงนี้ใช่เหรอชุดตำรวจเหรอวะไม่น่าใช่ชุดตำรวจโฮปทาวน์นะ
ใช่ครับพี่ ชุด maid ตำรวจป่ะครับ
มีวอลมีอะไรครบด้วยนะน่าจะเป็นตำรวจจริงนะพี่ว่า
ชัดเลย
อืม
มีหมวกมีอะไรเต็มเบ้ลเลยนะ
อันนี้เรียกว่ายศอะไรผมก็ไม่แน่ใจครับพี่ชุดนี้
ยศอะไรนะโปโลหาดิยศอะไรวะเนี่ย
อันนี้ยศอะไรยศอะไรอะ
ยศเพื่อนยศอะไรอ่ะเพื่อน
ส้มผักยศอะไร
เพื่อนชุดชุดที่เพื่อนใส่ยศอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับยศปกติธรรมดา
แต่น่าจะซื้อมาผิดไซส์หรือเปล่าซื้อมาผิดไซส์ปะเนี่ย
ตั้งแต่เสือดาว
ดีนะเนี่ยโปโลได้อยู่นะ
ผมเลยไปได้สอง
น้องพี่ว่าได้อยู่นะ
ดีอะพี่ดีเลยตั้งแต่เสือดาวนะครับดูไหมครับตั้งแต่เสือดาวแล้ว
มีเสือดาวอีกเหรอ เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะโปโล
เอาเต็มบบเลยนี่หว่า
มันจะเกินไปแล้วนะ
ก็บอกแล้วโปโลมันเก็บไว้ทุกคอลเลกชันนะบอส
ไม่พี่ผมเคยถ่ายรูปกับเขาใส่เสื้อเสือดาวที่กลาดกลาง
เฮ้ยเสือดาวไหนเสือดาวในหรือนอกเอาดี
แต่ในในนี่อะครับใส่ใส่เสื้อเสือดาวใน
ๆอ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
หาไปแล้วเลือดส้ม
ครับป้า
ครับ
คืออะไรวะเนี่ย ตำรวจคนนี้เขาชื่ออะไรนะ มึงไม่กล้าเปิดรูปใหญ่เลยเนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
ส้มผักพี่ส้มผัก
แล้ว
ไม่ใหญ่ครับรูปไม่ใหญ่ครับรูปไม่ใหญ่
รูปไม่ใหญ่เหรอ
ควีนควีน
รูปไม่ใหญ่แล้วอะไรอะ
ไป ไปใหญ่ที่อื่น
มีมีติวบะมีติวบะสิบสามอันปะ
โอ้โห
สิบสองอันขอติวบะสิบสองอัน
จริงเหรอครับอันนี้คือคุณเหรอ
ครับตำรวจ
อ่ะฮะ
ส้มผัก
ไม่ใช่ครับ ผมผมก็ยืนอยู่นี่นั่นรูปไหนเหรอครับ
ไม่เห็นเหมือนในรูปเลยครับไม่ในรูป
ตัวผม
เอ้ยหน้าหน้ารูปก็ ไม่เห็นเหมือนตรงตรงนี้เลยอะ
พี่โนอนอาจจะส่งรูปผิดคนหรือเปล่าครับ
ลองไปใส่ชุดนั้นมาให้ดูหน่อยได้ไหมครับมีไหม
อืม
หมายถึงว่าเนี่ยชุดตำรวจมีไหมครับผมอยากเห็นไงว่าเวลาตำรวจหญิงเข้าเวรเนี่ยเขาจะใส่ชุดอะไรกันใส่ชุดนั้นจริงเหรอผมอยากเห็นไง
ไม่ตีแล้ว หมดแล้ว
มีน้ำมันป่ะพี่ก่อย
น่าจะใส่ชุดที่หนูใส่ตอนนี้อะครับ
หมดแล้วนะไม่เหลือเลย
บ้านมีปะ
เกงช้างเนี่ยนะครับ
อืมไม่มีว่ะไม่ขายไป
หนูก็ใส่กางเกงช้างมาตลอด
จะตีแหละ
ดับดับหนึ่งมีไอ้แพลทินัมกับคิว
นะ
นั่นใส่ชุดเสือดาวให้ดูหน่อย
ไม่ชุดนั้นมันไอ้นี่มันชุดนั้นมันเข้ากว่านะผมว่า
ใช่เพื่อน
อืมเหมาะกว่าด้วย
ใส่ชุดที่มีวอลติดอ่ะ
เฮ้ยรอหลังปีใหม่ผมว่าเดี๋ยวมา
พี่จุวอน
น้องผมกลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยอะตอนเห็นอะ
ไม่ไม่มีการันตีกัน
เดี๋ยวหลังไม่โดนหนูลำแน่
โปโลก็แบบพี่จูวอนพี่ให้เขาเต้นหน่อยดิพี่ผมอยากเห็นคลิปเต้นจังเลยอ้าวโหนี่ก็ตลอดเลย
อะไรเขาไม่ได้พูดเนาะ
ไม่ไม่บอกนี่ไงพี่ก็เลยบอกให้เองไปเต้นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
พี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ พูดอะไรพูดว่าตัวเราอยากแบบโดนใส่กุญแจไหมอยากโดนเปียะเปียะหรือเปล่าหนูยังไม่ได้พูดสักคำอ่ะ
ใช่เหรอครับคุณตำรวจคุณคุณรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณตำรวจอ้าว
ไม่ หนูไม่ได้พูดพี่จวอนอ่ะเป็นคน
เฮ้ย
ก็บอกผมมาบอก
พูด
เหมือนเขาจะเอาโซ่มาฟาดหลังผมเนี่ยครับ
ไม่บอกบอกโปโลให้หน่อยว่าอยากโดนแส้ฟาดไหมถ้าดื้อมาก
เอาดี
หนูยังไม่ได้พูด
นั่น
ใช่เหรอครับคุณผู้
อะไร
อยากโดนล็อกกุญแจมือที่
หญิง
หนู
เขาจะล็อกมือผมอ่ะพี่
หัวเตียงหรือเปล่านั่น
โอ้โหคุณ
หนูมีพยานอยู่ร้านชานมนะยืนกันเยอะด้วย
คุณสิบหกเดือนพี่ทาโร่นะสิบเดือนพี่ฟิล์มนะครับ
วันนั้นน่ะ
สิบหกแยวแจ็คกี้เก้าอาโอนาวแจ็คกี้เก้าอาโอนาว
ร้านชานมเลยไหมล่ะว่าวันนั้นหนูไม่ได้พูดพี่จวอนพูดเอง
คุณนี่เต็มบบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
จะล็อกมือผมใช่ไหม
แส้ แส้เลยอะ
คือเต็มบบเลยเหรอครับ คุณตำรวจ
หนูไม่ได้เป็นคนพูดพี่จวอนพูดคนเดียว
เออไม่ต้องอายหรอกไม่เป็นไร
เพื่อนคุณเต็มบบจัดเลยเหรอครับเนี่ยคุณผู้หญิงใช่เพื่อนคุณไหมเนี่ยคนเนี้ย
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวจะเสียภาพลักษณ์
คุณตำรวจนี่ใช่เพื่อนคุณไหม
น้องหนูครับ น้องหนู
โปโลมึงมึงหนักเลยนะกูไม่อยู่มึงแป๊บเดียวนี่มึงหนักเลยนะเนี่ย
ครับครับครับพี่
น้อง ใช่เหรอแล้วนัดไปเลยเหรอนัดกันเลยเหรอ
มันจะส่งพิกัดลับไปโปโลอ่ะจะส่งพิกัดลับอ่ะ
แอดแอดกันยังครับ
บอกอยาก
add กันยัง
อยากโดนแส้ฟาดจังเลยค่ะ
add กันยังครับเนี่ยคุณตำรวจ add กันยัง
ไม่ครับโปโลเขามองหนูเหมือนแบบ
เหมือนทางผ่านอะนะเหมือนทางผ่านอะ
เขาบอกว่าหนูเหมือนเด็กในกะละมังอะครับ
อ้าว
โอ้ย
ไม่ใช่
ทำไมล่ะทำไมเป็นงั้นล่ะ
หนูก็มองเขาเหมือนฮิปโปตีพุง
อ้าวแล้วเหมือนเด็กในกะละมังอะมันไม่ดีเหรอ
เองก็เลยเอาแส้เอาแส้ตีพุงนะคะ
ไม่เพื่อนผมผมดูแลเพื่อนไง
เองก็เลยอยากโดนเอาแส้ตีพุงมันใช่ไหมล่ะใช่ไหมครับ
เพื่อบอกว่าเราเป็นเจ้าหญิงใช่ไหมอัศวินก็มีหน้าที่ทำให้เจ้าหญิงมีความสุขหรือเปล่า
พี่หนูอยากได้ไก่อ่ะหนูขอยืมไก่ได้ไหม
พยายามทำอยู่เพื่อนก็พยายามดูแลเจ้าหญิงแล้ว
พี่หนูอยากได้ไก่
อาบน้ำก็อาบให้แล้วกินข้าวก็อะไรให้แล้ว
พี่หนูอุ้มไม่ได้
ใช่เหรอพี่จูวอน
หนูอุ้มไม่
ใช่เหรออันเนี้ยใช่เหรอ
หึ ว่าแต่เองจะเอาแส้ตีมันจริงๆเหรอสงสารมัน
ใช่เหรอครับ เอ้ย
ไม่หนูยังไม่ได้พูดสักคำ
ตอนแรกผมคิดว่าคุณเป็นเด็กๆนะ
ผมดูแลเขาเหมือนเด็กในกะละมังเลยพี่ผมก็ตกใจ
ไม่
พี่ต้องปล่อยหน่อย
ได้หนูยังไม่ได้พูดใส่ร้ายทั้งสองคนเลยว่ะ
เออไม่ต้องกลัวเสียภาพลักษณ์
พี่จูวอนหนักกว่าหนูอีกพาหนูเข้าผับแล้วบอกผักรูดเสานี่ถึง
ปล่อยอุ้มหนูหน่อยหนูวิ่งไม่ได้
อ้าวแล้วพูดไปยิ้มไปนะนี่คือเรื่องจริงเหรอครับเนี่ย
ใช่
มี
ไม่จริงค่ะ
โอ้โหรูดรูดสาวใหญ่เลยเนี่ยโอ้ยหนูโคตรอยากรูดสาวเลยพี่แต่หนูกลัวเสียภาพลักษณ์อะคือ
จะล็อกจริงเหรอครับ ใช่เหรอ โอ้โห
โปจะมองหนูไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
บอกว่าเป็นไปได้เนี่ยจะใส่ชุดแบบชุด
เหี้ย
พี่จูวอน
ข้างนอกตำรวจอีกแบบหนึ่งรูดเสาให้ดูเลยแล้วถือแส้ด้วย
มีใครมียูเรเนียมขายไหมครับ
ถ้าตอนนั้นผับนะหนูอยากแบบไปดูกล้องวงจรถ้ามันดูได้ป่านนี้หนูอยากให้แบบทุกคนดูอะ
เออเออก็ดูได้ก็ดีเลยอ่ะเองยืนรูดเสาอยู่คนเดียวอ่ะ
หนู หนูไม่ได้ทำ
อย่าถ่ายนะพี่เนี่ยเดี๋ยวเสียลุกหมดพี่หนูแหมไม่อยากให้ใครรู้เองบอกเงี้ย
อะไรคืออะไรมันคือ
เดี๋ยวโปจะมองไม่ดีเอา
แล้วได้นัดกันยังครับสรุป
นั้นอะไรกันครับ
อ้าวไม่นัดกันเลยเหรอ ดู
นั้นอะไรกันอ่ะ
ดูแลกันยังไงครับทำไมไม่นัดกันเลย
ก็เป็นเพื่อนกันไงครับ
อ้าวเพื่อนกันนัดเจอกันไม่ได้ครับ
โปสมมติ โปสมมติเองโดนล็อกกุญแจมือหัวเตียงเองทำไงเนี่ย
อะฮะอะไรนะ
เพื่อนก็คือเพื่อนครับ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันมันก็ดีแต่หนูก็คิดว่าเป็นเพื่อนกันมันก็ดีครับเผื่อเพื่อนเขาดีกว่าอาจจะแวะไปหาเพื่อนเขา
ไม่เพื่อนเพื่อนสนิทที่สุดแล้วรู้ไหมเนี่ย
อ้าวน้อยใจกันน้อยใจกันด้วยเหรอครับเนี่ย
เพื่อนอะสนิทสนิทสุดแล้วรู้ไหมเนี่ย
คนเราก็มีเพื่อนหลายคนหรือเปล่าหลายกลุ่มหลายคนอะไรเงี้ย
จริงครับหนูก็คิดว่าคนเราไม่ควรแบบมองใครแบบ ไม่ควรรีบร้อนครับเผื่อ่
ใช
เพื่อนของเขาอาจจะดีกว่า
ใช
อ้าวแล้วไปน้อยใจ่อะไรครับเนี่ยอ้าว
เออโซ่แส้กุญแจมือก็มีหมด
อ่าเจ้าหญิงน้อยใจอัศวิน
น้อยใจทำไม
ก็คือน้อยใจปุ๊บก็คือเลิกแต่งชุดนั้นเลยเหรอผมรอดูอยู่นะมึงยังไงเนี่ยโปโล
ไม่ใช่ครับ
เห็นส้มบอกว่ามีชุดหลายชุดเลยนี่โปอยากจะดูชุดอะไรก็บอก
อะไร พี่จวนหนูยังไม่ได้พูดหนูมีหลักฐานนะ
มีหลายชุดตำรวจนี่มีหลายชุดประจำการด้วยเหรอครับเนี่ยอ้าว
โอ้ย maid แอร์โฮสเตสอย่างเงี้ย
ชุดอื่น
โอ้โหอันนี้
นักเรียนญี่ปุ่น
อุ้ย
มั่วแล้ว
เขาบอกมีเขาสั่งซื้อมาชุดตำรวจก็สั่งซื้อมาล่าสุด
ดูชุดเสือดาวอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
เลยนะ
อยากดูชุดเสือดาว
ก็เองบอกเองสั่งซื้อมาล่าสุดเลยเนี่ยเข้าเวรแล้ว
พี่จวน
ไหนๆก็แต่ง โอ ซี บ้างดีกว่า
แต่ว่าหนูมีแชทที่พี่จวนพูดกับหนูนะ
เออแต่เองพูดกับพี่อย่าพูดไม่เลย
อะไรหนูไม่ได้พูดเลย
เองบอกมีชุดทุกคอลเลกชันเลยอะ
โอ้โห นึกว่าเด็กๆใสๆนะเนี่ย
โปอยากดูชุดไหน
อะไรไม่ได้อย่างนั้น
เด็กในกะละมัง
แซ่บเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่เด็กในกะละมังแล้วมั้งเนี่ย
ต้อง ต้องยิ้ม
ไม่ใช่พี่จวนเขาแต่งเรื่องทำร้ายหนูเนี่ย
ผมต้องเปลี่ยนรูปแบบการดูแลละ
ก็แต่ชอบอะไรแบบ dark dark ก็ได้นะน้องแบบ dark side อะ
คืออะไร
เวเอ
กูไม่อยู่แบบเดียวนี่มึงไปไวเหมือนกันเนี่ยน้องความสัมพันธ์
โปจริงๆอะ
ครับครับพี่เพื่อนใช่ไหมเพื่อน
เพื่อนไงครับ
โปจริงๆ
เพื่อนก็คือเพื่อน
โปเขาไม่อยากคุยกับเองแนวแนวนี้นะเว้ยเขาบอกจะอยากให้บอกกูว่า อยากคุยกับมึงแบบว่ามันนี่สิเจ้าโปมันนี่อะไรอย่างนี้เลยนะเว้ยถือ
โอ้โห
คือโอ้
แส้เลย
เป็นไรเพื่อน
อันนี้เขากำลังแบบเป็นอีกลุคหนึ่งอยู่
ร้ายไม่เบานะครับเนี่ยคุณเนี่ย
ล่ามโซ่อะเหมือนมึงเป็นหมาโปเขาบอกอย่างเงี้ยเขาอยากเขาอยากจะล่าม
ล่ามด้วยเหรอครับ
แต่ตอนนั้นแล้วพี่เขาจะล็อก
เหมือนนั้นแล้วก็ถือแส้
พี่จวนหนูยังไม่เคยพี่จวนปั่นน่ะ
มือผม อาจจะเอาแส้ฟาดหลังผม
แส้
ใจร้ายจังอะ
แส้
พี่จวนพูดแบบนี้ไม่ดีนะเสียทรงหมด
แล้วน้อยใจกันจริงไหมครับเรื่องนี้
น้อยใจเรื่องอะไรครับ
เรื่องเพื่อนไง
ไม่นะเพื่อนก็คือเพื่อน
แล้วบอกว่าเพื่อนมีเพื่อนสำคัญกว่าคืออะไรครับ
ก็ คนเรามัน มีหลายคนครับอาจจะแวะรู้จักข้างทางแต่ไม่รู้ว่าเส้นชัยแบบคนนั้นคือใครไงดิ
อ้าว เป็นชัย
อ้าวเป็นเพื่อนกันมีเส้นชัยด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนมันไม่จำเป็นต้องอยู่ในเส้นชัยก็ได้ใครจะไปรู้ว่าใครจะอยู่ในเส้นชัย
โอ้โห หนักเลยเนี่ย
แต่พอดีโปโลเป็นกองหน้าครับ
แต่ก็ เหมือนที่หนูเป็นตำรวจนะเนี่ย
ทำไมครับ
ตำรวจมีหน้าที่จับโจรแต่แบบยังไม่เจอโจรที่ปล้นใจ
อืม อ่า
นี่ คำคมนะ เอาเรื่อง
อยากเจอตำรวจให้ไปโรงพักอยากเจอความรักให้มาหาเราใช่ไหมล่ะที่เองบอกอะจะ
ถ
เอ้ย
เอาแส้ฟาดอะ
ูก
เย่
ไอเนี่ยไม่อันแซ่พลาดอ่ะไม่ใช่ละพี่
นี่
ดู
แถวไหนครับ
พี่ต้อมเดี๋ยวหนูมานะ พี่อย่าไปไหนนะ
ได้ครับ
แถวไหนครับแถวไหน
บางขุนเทียนครับ
อะไรคือแถวนี้
ทางไหนทางไหนนะ สอนอนี้อยู่อยู่อยู่
พิกัดลับอะพิกัดลับอะพิกัดลับอะ
เออสอนอนี้อยู่แถวไหนเนี่ย
ส่งยังครับไอ้โปโลได้ยังพิกัดลับอะได้ยัง
เอ่อเพื่อน
โอ้มันจะไปแจ้งความ
เอออ๋อพี่การรับอยู่สอนอครับหนู
เออ แกงแกงเหี้ยอะไรวะมึงดูชุดชุดสีชุดดิ
บานเย็นจัด
พี่เฟิร์สวันนี้เรามีร้านเพชรนะนี่พี่
มีลานเพชรมีลานเพชรมีลานเพชร
ไป
ร้านเพชรหนึ่ง ครับร้านเพชรครับ
โอ้ใครจะตี
โย
โปโลเองก็เต็มบอกนี่ว่า
เออตกใจเหมือนกัน